ไปกันต่อที่งาน ICONIC Craft Coffee Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นที่ไอคอนสยามค่ะ งานนี้เนี่ยเขาอยากจะส่งเสริมกาแฟไทยให้ไปสู่ระดับสากล ดังนั้นจึงเป็นการรวบรวมร้านกาแฟและแบรนด์กาแฟของไทยมาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ไอคอนสยามร่วมกับพันธมิตรภาครัฐและภาคเอกชนจัดมหกรรมกาแฟอย่างยิ่งใหญ่ ICONIC Craft Coffee Expo สองพันยี่สิบสี่ ส่งเสริมกาแฟไทยให้ก้าวสู่เวทีสากล เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคชาวไทยได้สัมผัสกาแฟจากระดับโลก ครบทุกมิติผ่าน Iconic Person แลกเปลี่ยนเรื่องราวกาแฟจากบุคคลโดดเด่นในวงการกาแฟ Iconic Contest การแข่งขันชงกาแฟรูปแบบใหม่ Thailand Iconic Coffee and Creativity Championship สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดกาแฟแก้วพิเศษ และ Iconic Menu พบกับเครื่องดื่มกาแฟ Signature Menu ที่ออกแบบมาเพื่อลูกค้าของไอคอนสยามโดยเฉพาะที่พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนได้ดื่มด่ำรสชาติความพิเศษนี้ นอกจากนี้ยังมีโซน All Star Workshop พบกับกิจกรรมเวิร์กช็อปสุด Exclusive และรับชมการสาธิตการใช้อุปกรณ์การทำกาแฟ และเครื่องชงกาแฟสุดพรีเมียม มาให้ทุกคนได้ช็อป และงานนี้ยังส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุด ผ่านการแจกกากกาแฟที่สกัดกาแฟแล้ว จากร้านค้าภายในงาน ให้ผู้ที่สนใจนำไปใช้ในด้านอื่นต่อ และอีกหนึ่งความพิเศษของ ICONIC Craft Coffee Expo สองพันยี่สิบสี่ คือการมุ่งส่งเสริมธุรกิจกาแฟไทยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ทั้งเกษตรกร ผู้ปลูก ผู้แปรรูปไปจนถึงเหล่าบาริสต้า เพื่อผลักดันวงการกาแฟไทยให้เติบโตไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริง